สาธุเจริญพรนี่เป็นบริเวณปากถ้ำทางลงนาคาลงถ้ำนาคา ก็จะมีเฟิร์นขึ้น บริเวณปากถ้ำ บรรยากาศเย็นมากเหมือนกับติดแอร์อากาศธรรมชาติ ด้านนี้จะเป็น หินที่เป็นเกล็ดพญานาคเป็นขดพญานาค พญานาคเหมือนขดงูใหญ่เกล็ดงูใหญ่ ถือว่าเป็น Amazing ที่สวย สำหรับใครที่จะมาก็เรียนเชิญเจริญพร ขึ้นทางวัดชัยมงคล ถ้ำชัยมงคล ก็ขึ้นบันไดมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าขั้น จะต้องฟิตร่างกายให้หนักๆค่อยขึ้นมาไม่งั้นก็ จะ ขึ้นมาไม่ถึงเพราะว่าทางถือว่า สูงชันมาก บริเวณนี้จะเป็น Amazing เพราะว่าสวยมากต้องมาสัมผัสเองเพราะว่าบรรยากาศถือว่า มารู้สึกขนลุกอะมีมนต์ขลังของพญานาค มีมนต์ขลัง ถือว่าสุดยอดได้ต้องมาสักครั้งภูลังกาถ้ำนาคา อยู่ที่ภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ สาธุเจริญ